สาธุค่ะทุกคนใครที่เห็นคลิปนี้วันนี้เป็นวันพระแรกของปี 2567 ขอให้เป็นวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เจริญก้าวหน้า โชคดีโชคลาภร่ำรวยเงินทอง มั่งคั่งมั่งมี และหากว่าใครในปีที่แล้วนะคะ ขอพรอะไรไปก็ตามไม่เคยได้ผลเลย เป็นเพราะว่าบุญและบารมีของเรายังไม่ถึง วิธีการขอพรให้เราเบิกบุญ เปิดดวงจากพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ก่อนนะคะ พระพุทธเจ้า 5 พระองค์เป็นท่านที่มีบุญมีบารมีมากนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราสวดคาถาบูชาพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ก่อนขอพรอันดับแรกเลยค่ะ และหากว่าใครนะคะที่ดวงตกดวงปิดดวงมืดดวงบอดนะคะ ปีที่แล้วไม่เคยขอพรสำเร็จเลย วันนี้ค่ะวันที่ 4 มกราคม 2567 แอดมินบ้านโคตรรวยนะคะ และพระอาจารย์ของบ้านโคตรรวยจะทำพิธีเบิกดวงเปิดดวงให้กับลูกบ้านที่เห็นคลิปนี้รายชื่อรายบุคคล ใครที่อยากฝากรายชื่อรายบุคคลนะ